เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนรวยระดับโลก ถึงชอบบริจาคเงินแบบหลักร้อยล้านพันล้าน ฟังดูเหมือนใจบุญสุดๆใช่ไหม แต่ความจริงมันมีบางอย่างแอบแฝงอยู่ มามาเดี๋ยวเพื่อนเล่าการเงินจะเล่าให้ฟัง นี่คือเสี่ยเอนักธุรกิจใหญ่หัวใส เสี่ยไปรู้มาว่าจริง ๆ แล้วการบริจาคเนี่ยมันได้ประโยชน์หลายต่อเลยนะ อย่างแรกเลยคือเรื่องภาษี บริจาคปุ๊บหักลดหย่อนภาษีได้ทันที บางทีเสี่ยจ่ายภาษีน้อยกว่าลูกน้องตัวเองอีกต่างหาก และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ เสี่ยไม่ใช่แค่เขียนเช็คแล้วส่งเงินบริจาคทั่วๆไปนะ แต่เสี่ยจะตั้งมูลนิธิส่วนตัวเสี่ยเอขึ้นมาก่อน แล้วโอนเงินไปไว้ในนั้น ทีนี้เงินยังอยู่ภายใต้การควบคุมของเสี่ยเหมือนเดิม ใช้ลงทุนก็ได้ จ้างทีมงานก็ได้ จ่ายเงินเดือนลูกหลานตัวเองยังได้เลย ซึ่งตามกฎหมายในหลายประเทศเนี่ยบังคับแค่ต้องบริจาคเงินออกจากมูลนิธิจริงๆแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ที่เหลืออีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็นอนนิ่งๆ หรือออกดอกออกผลให้ตัวเองได้เลย และที่แอบน่ากลัวคือ เสี่ยยังใช้อำนาจของเงินนี้กำหนดทิศทางองค์กรการกุศลได้เลย สมมุติองค์กรไหนทำอะไรไม่ถูกใจ เสี่ยเอก็แค่ขู่จะไม่ให้เงินปีหน้า องค์กรก็กดดันละ เพราะเงินบริจาคส่วนใหญ่เขาต้องพึ่งเสี่ยจริงๆ กลายเป็นว่าเงินที่ดูเหมือนจะใช้ช่วยโลกกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ควบคุมโลกเฉยเลย